สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาทุกคนมา
ที่ซานตาคลอสหรือ
หมู่บ้านซานตาคลอส
Santa Claus Village ที่ Finland คุยกันรู้เรื่องว่ะ
ดูดิ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไป หาซานตาคลอสโดยที่ต่อแถวเขาบอกว่านานมากใช่ไหม
Yeah ที่หนูเห็นใน YouTube เขาบอก2-3 ชั่วโมง
2-3 ชั่วโมง
เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าเราจะใช้เวลาเท่าไหร่
เรามาดูกัน ใช่ แล้วอันนี้ก็คือถ้าเกิดว่า ข้ามเสานี่มาใช่ไหมทุกคนก็จะเป็นอะไรนะ
เป็นอันที่เราอยู่ตอนนี้ก็คือขั้วโลกเหนือ
ขั้วโลกเหนือก็คือข้ามอันนี้มาเป็น
ใช่ มันคือเส้นขั้วโลกเหนือมันจะเป็นเส้นโค้งอย่างนี้ไง แล้วขั้วโลกเหนือมีอะไรบีก็ต้องมีซานตาคลอส
ซานตาคลอสใช่ซานตาคลอสคืออยู่ข้างในนี้นะทุกคน
ใช่ซานตาคลอสอยู่บนหอคอย
น่ะ อยู่ข้างบนน่ะมันหอคอยนั่นน่ะ
ปะ
เราต้องข้ามเส้นนี้มาก่อนเพื่อที่จะมาเจอ
ซานตาคลอส
โอเคlet's go
ทุกคนตอนนี้เรากำลังต่อคิวเพื่อไปเจอซานตาคลอสดูสิมันมีป้าย ระหว่างทางที่หนูเห็นใน YouTube ที่ตอนที่หนูดูใช่ปะเขาบอกว่าถ้าก่อนที่จะไปเจอซานตาคลอสระหว่างสองข้างทางเราก็จะเห็นห้องที่แบบว่าเอลฟ์ทำงานอยู่
จริงอ่ะ
มันจะมีห้องที่แบบเอลฟ์อยู่ในห้องครัวทำกับข้าวเอลฟ์เตรียมของขวัญสำหรับที่จะส่งไปให้เด็กๆทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางก็จะมืด มืดหน่อยแล้วก็ได้ยินเสียงเพลงนะทุกคนอาจจะได้ยิน เห็นนะ แล้วก็จะมีแบบพวกลัง แล้วก็ของขวัญอะไรเงี้ย รอไว้ครับทุกคน รอไปเรื่อยๆ
กล่องเปล่าอ่ะ
กล่องเปล่า
เบบีจะเอาขโมยกลับบ้านเหรอ เบบีจะขโมยของขวัญกลับบ้าน
ของขวัญเยอะมาก แต่ว่ากล่องเปล่า <laughs> นี่ครับทุกคนเจอบ้านเอลฟ์แล้ว นี่ไง
เอฟ
เฮ้ย พี่มาได้ไง
เอฟ อะไรวะ
เฮ้ย เอลฟ์ออกมา
เด็ก
เฮ้ยนี่เอลฟ์
วิ
เขาปิดประตูแล้ว
ห้ามกวนเวลาเอลฟ์ทำงานนะรู้ไหมดูน้อง น้องตื่นตาตื่นใจกับเอลฟ์มาก ส่องไม่หยุดเลย เอลฟ์หาย เอลฟ์หายไปไหนอะ
ไม่เห็นนะ
ไม่เห็นเอลฟ์
เห็น เราต้องเห็นเดี๋ยวมันมีคน
โอ้นั่นไง เราเห็นเอลฟ์ทำงานอยู่ทุกคน
อืม
เป็นผู้หญิงตอนแรกไม่มี
นี่มันต้องส่อง
ไม่ส่องแล้วแต่ตอนแรกไม่มีแต่ทีนี้ พอไปอีกทีคือเหมือนแบบเอลฟ์ไปหยิบของจากที่ไหนสักที่ เดี๋ยวเราจะไปดูอีกห้องอันนั้นคือ ฟลิปปี้ไม่ใช่ฟิลิปฟลิปปี้ kitchen นะอันนั้นคือเอลฟ์ที่ชื่อฟลิปปี้ ทำงานอยู่ในห้องครัวแล้วก็มีอีกห้องหนึ่งเป็น baby reindeer เดี๋ยวเราไปรอดู เขาก็ มีอะไร
ไปดู
น่าบีบอกก่อน
อยากให้ไปดู
ฮะ ดู อะไรวะ มันทำอะไรเขาทำอะไรกันอะ เขียนจดหมายปะอะไรสักอย่าง baby reindeer อะไรสักอย่างก็ไม่รู้
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วรอนานมากเลยแถวยาว อีกแป๊บเดียวรูปก็จะน่าจะได้ประมาณเนี้ย เจอไหม
ดูใกล้
ตอนนี้เราก็จะ
ๆเราอยู่ตรงหน้าประตูแล้ว
ตรงหน้าแล้วตรงเนี้ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายรูปกันนะเพราะเขาไม่ให้ถ่ายข้างใน
เรามีอันนี้ด้วย
ใช่
อันนี้คือเราเพื่อที่เราจะได้ของขวัญจากซานต้าเสียไป2คนในราคา
เป็น เราจะได้ของขวัญจาก ซานต้า
ประมาณ50 ยูโร2 คนนะคะ
50 ยูโรสองคนคนละ25นะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเรา
ไปถ่ายก่อน
ขอตัวไปถ่ายรูปก่อน แล้วเจอกัน
A few moments later.
Down here. Hello. Where are you coming from?
Sweden. We live in Sweden.
Vi kan prata svenska också, det går också bra.
Yeah, okay.
Är det bättre så?
Ja, det är bättre så.
Okej, ni kan titta där.
Ja.
Nej, men det är jättefint det här. Ja, ni har varit jättesnäll
Yes.
hela året.
Jag heter me too.
Jo.
Lite bara, okej. Jag vet, jag vet. Det här är för er. Varsågoda.
Tack så mycket.
Ja.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ได้
ถ่ายเสร็จแล้ว
ถ่ายรูปได้เอารูปเสร็จแล้วมันจะมี2ให้เลือกนะถ้าเกิดว่าเราเอาแค่รูป
ถ้าเราเอาแค่รูปเดียวแต่เป็นรูปใหญ่อะจะ
รูปใหญ่ใช่
35ยูโรก็คือ 350ก็คือจะต้องจ่ายแยกจากอีก200เอยอีก25ยูโร
อืม อืม
แต่ถ้าเราจะเอาทั้งรูปทั้งวิดีโอเนี่ยมันก็จะ
วิดีโอ
ขึ้นไปอีก100ก็คือ 45ยูโร
ใช่ ใช่ก็คือเราจะได้หมดเราแค่ไปดาวน์โหลดเอา
ก็คือรูป 2 รูป
ในเว็บมันจะมีเว็บอยู่
รูป 2รูปวิดีโอ 1
รูป ใช่ ใช่ประมาณนั้น ดาวน์โหลดได้ทั้งหมดเลย
ซานต้าคุยภาษาสวีเดนกับเราด้วย
<chuckles> โอเค
อันนี้ก็ได้ของขวัญมาเต็มเลย baby อยากกลับไปกันแล้ว
เดี๋ยวเราต้องไปแกะดูว่ามันคืออะไรนะ
ใช่
แล้วก็
ตรงนี้ก็จะเป็น gift shop
พอ ออกมาใช่มันจะเป็น gift shop มันจะเป็นของซื้อของเยอะแยะเลยดูดิ
แต่ว่าเราจะไม่ซื้อค่ะ เราจะไปวิ่งหมา husky ข้างนอกมืดไปหมดแล้วมั้ง
ตอนนี้มืดแล้วไม่รู้ว่าจะเห็นอะไรหรือเปล่าโอเคไปดูกัน
ไปเข้าห้อง
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะตามหาหมา husky ใช่ไหม
หนูไม่รู้ว่ามันต้องแบบ
เพราะว่าเราจะอยากนั่งหมา husky นะทุกคนเพราะว่าเราต้องตามหาไม่รู้ว่าตรงไหน แบบโอ้โหบรรยากาศกลางคืนสวยมากเลยดูดิ
มันดูเป็น feel christmas จริงๆเนาะ
ใช่ ในกล้องสีอาจจะไม่สวยนะแต่ว่าตาเปล่าสีสวยมาก ไหนแกะของขวัญจากซานต้าแล้วใช่ไหม
หนูอ่ะ หนูแกะเพราะหนูนึกว่าหนูจะได้ขนมหนูหิวข้าวแต่สิ่งที่เราได้หยิบซะ
ดูดิ ไหน
เบบีเดาว่าอะไรบีเดาว่าขนมเหรอ
ขนมช็อกโกแลต ไหน
ทึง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 
<laughs>
ทึงทึงทึง
ไหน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  มันจะมี snowmobile นะทุกคนอันนี้เป็นของเด็กแบบแค่ขับวนรอบนี้อะทุกคน
จ้า แล้วก็
ดูดิ
อู้
<laughs> แค่ขับวนรอบแบบ
บีแล้วเราก็ได้
สนุกตรงไหนวะเนี่ย
เราได้โปสการ์ด
จริงเหรอ
เราได้ปากกา แล้วเราก็ได้สติกเกอร์
อ๋อ โอเคครับทุกคนนี่ทางเข้าหมา husky
husky
เราจะไปนั่ง husky กัน
หนูกลัวหนูได้ยินเสียงหมาแล้วมันหลอนอะ
เฮ้ยนี่ที่ผิงไฟด้วยอุ่นๆตรงเนี้ย
A few moments later.
โอเคครับทุกคนก็เปลี่ยนแผนนิดหน่อย เราจะย้ายไปนั่งเรนเดียร์
ก็คือ เราไปนั่ง reindeer ก่อนเพราะว่าวันเนี้ยเราไปดูของ husky ใช่ไหมมันมีแค่ รอบแบบ500เมตรแล้วมันจ่ายผู้ใหญ่มันจ่าย30ยูโรต่อคนแล้วมันก็มีรอบ1กิโลเมตรแต่ที่หนูเข้าไปอ่านมา2กิโลเมตรนะหนูไม่แน่ใจแต่รอบ1กิโลเมตรมันก็จะประมาณ400ป่ะไอ้4
เหรอ
45ป่ะ
40
40ยูโรแล้วมันคือแบบแค่เพิ่ม100เดียวแล้วทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม อืม
เขาบอกว่าเขาจะเปิดพรุ่งนี้11โมงเช้า
อือฮึ
รอบแล้วก็มีรอบ1กิโลเมตรที่เราอยากนั่งด้วยเราก็เลยแบบงั้นรอพรุ่งนี้ดีกว่าเพราะเรายังไงเราก็กลับมาอีกรอบอยู่แล้ว
ใช่ ใช่เพราะพรุ่งนี้เราจะกลับมาอีกรอบ
เราก็เลยจะไปนั่งกวาง reindeer กันเป็นทริปแค่แบบว่า2วัน1คืนที่แบบบานปลายพอๆกับไปตอกโฮมงง
อืม
แค่เจอซานตาคลอสเมื่อกี้ก็หมดไปเป็นพันแล้วอะ
ใช่ ถ้าทุกคนอยากมาก็ถ้าวันเดียวคงไม่คุ้มนะทุกคนเพราะทุกอย่างก็คือต้องต่อแถวต่อคิวอะไรประมาณนี้อย่างเช่น
ใช่
นานสุดเลยก็คือเจอซานต้านะมาถึงต้องเจอซานต้าถ้าไม่เจอก็
ก็เหมือนมาไม่ถึง
ถือว่ามาไม่ถึง ใช่แต่มันต้องต่อแถวนานหน่อยทุกคน
แต่ว่าเอาจริงๆที่เนี่ยมี activity เยอะมากแบบ
อืม
มากๆของมากๆแล้วมันเป็นเด็กแบบมาเล่นกันสนุกมาก
อืม
เต้น
เราไปรอนั่งน้องกวางกันทุกคน น่าจะรอบเดียว400เมตรรอบเดียว
มันไกลแค่ไหนอะ
ก็นั่ง ก็400เมตรก็เท่าสนามบอลอะรอบฟุตบอลสนามบอลอะสนามบอลก็400เมตร เอานั่งแค่บรรยากาศนะทุกคนก็ถ้า400เมตรคนละ 18ยูโรถ้าเกิดว่า1กิโลก็คนละ28วะ
อืม อืม
28หรือ29ยูโรเนี่ยเราก็เลย เอาคนละ400เมตรพอ ก็นั่งเอาบรรยากาศเฉยๆตัวไหนตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่าเฮ้ยได้ตัวนี้ น้องกวางอยู่ข้างหลังเรา
<laughs> น่ากลัว
เฮ้ย ว่าไงลูกพี่ ลูกพี่ว่าไง จากตามไปเปล่าลูกพี่
Please help us.
<laughs> ความรู้สึกเป็นไงนั่งกวาง reindeer
มันเสียวๆเหมือนกันนะแต่ว่าแบบมันแรงเยอะกว่าที่คิดอะ
แรงเยอะมากเลยแบบ
แบบ
พุ่งจะพุ่งอย่างเดียว
ดึงทีอะพอ เดินเดินอยู่ดีก็บรูไปเลยอย่างนั้นเราตกใจ
<laughs>
แต่สนุกมาก
สนุกมาก
Santa Claus Main Post Office
อือฮะ
แล้วในเนี้ยคือ สิ่งที่มันพีคเพราะอะไรรู้ปะ
อะไร
ก็คือเราจะได้เห็นตู้จดหมายที่เด็กทุกคนบนโลกนี้ส่งจดหมายมาหาซานตาคลอส
จริงเหรอ
มันจะอยู่ที่นี่หมดเลย
จริงเหรอ
Yeah
ที่นี่นี่เหรอที่เด็กส่งมาหาซานตาคลอส
yeah ใช่
นี่ทุกคนโปสการ์ดมีแสงเหนือด้วยโอ้โหนี่คือ อะไรนะหนังสือ
เป็นหนังสือ Aurora Borealis Northern Lights
ดูสิ
อันนี้
ดูดิ
แบบจึ้งมากภาพแรก
อลังการ
มันเห็นอย่างนี้เลยเหรอ
เป็น photobook
เป็น photobook รวมแสงเหนือโอ้โห
ที่เขาถ่ายมานะทุกคน
ปังมาก
อันนี้น่าจะอยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ ชื่อหมู่บ้านอะไรนะ
Rovaniemi
ฮะ
Rovaniemi
โรวาเคมี
Rovaniemi
Rovaniemi
baby อยู่ยังไง baby ไม่รู้นะฮะ
โอเคครับนี่ครับทุกคนตอนนี้เราได้ของ การ์ดมาแล้วใช่ไหม
อือฮึ
จะมี อันนี้ อาจจะวุ่นวายหน่อยจะไม่ค่อยได้ยินเสียงนะทุกคน
<laughs>
จะมี3อัน ใช่ไหม
ใช่อันนี้คืออันสองอันที่เราซื้อส่วนอันนี้คืออันที่เราได้จากซานต้า
ซานต้า นี่ครับของที่ระลึกเรา
<laughs>
<laughs> หัวกวาง
หัวกวาง
ที่มันเป็น เนี่ยเป็นมังกาเนตนะทุกคน
เป็น แม่เหล็ก
เป็นแม่เหล็ก ไว้ติด ตรงตู้เย็นอะไรเงี้ย ติดได้
ใช่ ทุกคนข้างหลังอันนี้นะ ก็คือตู้จดหมายเว้ย คือซานตาคลอสเนี่ยได้รับจดหมายมากกว่า 500,000 ชิ้นจากทั่วโลกนะ ก็คือ200 กว่าประเทศ
200 ประเทศ
พวกเราเอฟของซานตาคลอสเนี่ย ได้อ่านไปมากกว่า 20 ล้านใช่ไหม 20 ล้านคำอวยพรจากที่ทุกคนส่งมาให้
20 ล้าน นี่
Thailand
ไทยแลนด์
from Will
อันนี้จากใครวะเนี่ย
from Will
โอ้
มีจากเมืองไทยด้วยนะ
มีจากเมืองไทยด้วยครับทุกคน โอเคครับตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวเราจะกลับที่พัก แล้วก็ไปหาอะไรกินก็คือยังไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหม
อืม
ก็คือแบบ <laughs> เที่ยวจนลืมกินข้าวอ่ะคิดดู โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เราได้เข้ามากินอาหารตรงหน้าซอยเลยหน้าซอยเข้าอ่ะก็คือ เดิน 2-3 ก้าวถึงเลยร้านอาหารเป็นร้านอาหารจีนนะทุกคนแล้วก็จะบอกว่าบุฟเฟ่อีกแล้วครับของชอบก็คือซูชิโอ้โห โอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนเพราะว่าหิวมากเลยไป โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะมาเปิดของผมนะว่ามีอะไรแต่คิดว่าน่าจะเหมือนกันปะ
เรามาลองดู
ตั้งเท่าไหร่นะ25 ยูโรนะคนถุงเนี่ย
เหมือนปะ
ให้เดา
เหมือน
เหมือนเป๊ะเลย
สีคนละตัวปะ ตัวสีเดียวกันเหรอ
น่าจะเหมือนเป๊ะเลย
ไป
เป๊ะ อ๋อป่ะทุกคนเดี๋ยวจะได้เวลานอนแล้วแล้วเราก็จะไปพรุ่งนี้เราจะลุยต่อ งั้นตัดภาพไปพรุ่งนี้เลยไปบายแต่ สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ เป็นเช้าวันที่2นะอากาศ-5วันนี้ก็ไม่ได้หนาวก็เท่าๆเมื่อวาน แล้วก็วันนี้อากาศแบบคึกคืนกว่าเดิมไหม
อืม
ดูดิคนเยอะมากเลย คนโคตรเยอะ เรามาอยู่ตรงบ้านหน้าซานตาคลอสเหมือนเดิมนะจุดแบบคนมารวมกันแถวนี้ใช่ไหม แล้วก็ มันจะมีผมจะบอกอะไรถ้ามีคนมาใช่ไหม อันนี้มันจะเป็น เสาวัดอุณหภูมิใช่ไหมแล้วทีนี้ตรงนั้นอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย มันจะมีกล้องวงจรปิดทุกคนแล้วมันไลฟ์ตลอดเลยก็คือ24ชั่วโมงเราสามารถดูได้ว่า คนมีคนเยอะคนน้อยขนาดไหนอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเมื่อคืนเราดูปุ๊บมันไม่มีคนแล้วเราก็ กลับมาขับรถกลับมาประมาณแค่7นาทีจากตัวเมืองนะ แล้วก็ มาแบบเก็บรูปแบบเดินเล่นแบบชิวๆแบบไม่มีคนอ่ะถ้าเกิดว่าใครอยากมาแล้วแบบเห็นคนเยอะอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยทำไมคนมันเยอะจังอะไรก็รอช่วงกลางคืนนะประมาณหลังทุ่มหนึ่ง ก็ค่อยมาเดินเล่นอีกก็ได้มันเป็นส่วนตัวดีเพราะคนไม่เยอะเลยไม่มีคนเลยแหละ โอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะพาทุกคนไป นั่งหมา husky นะ โอเค ไปนั่งหมา husky กันเลย ไป let's go
<laughs>
นี่ครับทุกคน ตอนนี้เรามาข้างใน park ของหมา husky นะ เนี่ย ดูดิ มันวิ่งรอบอะมันเหมือนมันอยากออกวิ่งอะทุกคน เห็นไหมมันอยากออกวิ่งมากเลย ตอนนี้ <laughs> ดูนี่กระโดดแล้วน่ะ อยากออกแล้วน่ะ เฮ้ยหมา husky มันเป็นหมาที่ activity นะทุกคน ก็คือแรงเยอะตลอด มันต้องออกวิ่ง ถ้าออกไม่ออกวิ่งมันไม่ได้ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอื่นบ้างนะ ก็คือค่าเข้า 10 ยูโร ค่าเข้ามาดูเดินอะไรเงี้ย แต่ถ้าอยากนั่ง husky ด้วยก็
ถ่ายไม่ได้เลยพวกมันอะพี่
บวก มันนะถ้า1กิโลใช่ไหม มันจะประมาณ 40 ยูโรต่อคนอะแล้วก็มันมี 500 เมตร น่าจะไม่รู้จำไม่ได้ 20 ยูโร 25 ยูโรมั้งโอ้นอนกี่ตัวน่ะ
ไม่มี
มันนอนอยู่ข้างใน
ไม่มีไม่มี
<laughs> ดูมาแล้ว
ตื่นตื่นไปทำงาน
เฮ้ยแต่นี่มันนอนอยู่ พวกนี้มันอย่าไปกวนมัน
จริงเหรอมันโมโหเหรอ
เออเดี๋ยวมันกัดให้นะว่าไงโอ้
คุยกันรู้เรื่องว่ะ
โห
อู้
<laughs>
โอ้
เออบ้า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 ไม่อยากให้ออกไปวิ่งเหรอมันบอกว่าอยากออกไปวิ่ง
บ่นอะไรอ่ะ อ๋อ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูไอ้เจ้าแบทแมนทุกคน นี่มาแล้วไอ้เจ้าหมาขี้เกียจ
เธอชอบอันนี้ใช่ไหม
<laughs>
Hello ไม่กัน
แบทแมน
อย่าตัวเองมีถุงมือ
มันไม่กัดถุงมือพี่
ขอถ่ายรูปคู่หน่อยสิ
<laughs>
มือนะ
เป็นไง นั่งหมาฮัสกี้
สนุกอ่ะ
<laughs> เร็วมากใช่ไหม
สนุกมาก
แบบโคตรสนุกอ่ะมันแล้วมันตรงทางโค้งใช่ไหมแล้วมัน
เป็น
drift อ่ะแบบเหมือนเราขับรถ drift อ่ะทุกคน
จริงจริงจริง
คือสักครั้งอ่ะทุกคนก็ต้องถ้ามาถึงที่แล้วที่มันไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวมันมีหลายที่
จริง มันมีหลายกิจกรรมให้เล่นก็คือแบบก็ไม่ลองเลือกดูว่าอยากลองเล่นอันไหนแต่อันนี้คือเรา
ใช่ ใช่หลายกิจกรรม
list มาแล้วไงว่าเราจะอยากเล่นอันนี้เราก็เล่น
อืม อืม
หรือใครที่อยู่แบบใกล้ๆอ่ะ Finland อ่ะทางเหนือมาเถอะเป็นประสบการณ์ชีวิตที่ดีแบบดีมาก
แล้วก็มาต้องเจอซานตาคลอสด้วยนะทุกคนถ้ามาไม่เจอแสดงว่ามาไม่ถึง
ๆใช่ ใช่แล้วก็ถ้ามาช่วง christmas มันยิ่งได้ feel เนาะบิดเนาะ
ใช่ดูดิ
มันสวยมาก
ข้างใน ถ้ามืดกว่านี้เขาจะเปิดไฟอลังการมากแต่ตอนนี้เขา
เดี๋ยวต้อง
มันยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่เขาเลยไม่ค่อยเปิดไฟเยอะ ก็อยากให้ทุกคนได้มานะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้มา โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะขับรถกลับบ้านละ ก่อนวันที่มันจะมืดกว่านี้เพราะว่าเราต้องขับบ้านกลับอีก4 ชั่วโมง โอเค ถ้าชอบก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไปทริป
subscribe
เย่
เจอกันในคลิปต่อไป See you.
บ๊ายบาย